ประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ เก้า ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรม ประจำเดือนพฤศจิกายน ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสุพรรณบุรี ให้ที่ประชุมทราบ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี